สวัสดีค่ะ ดิฉันดรุณี รุจกรการ จะนำเสนอบทเรียนเรื่องทฤษฎีการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ การเรียนรู้ของผู้ใหญ่เป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อน ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีใดเพียงทฤษฎีเดียว เปรียบดังกรณีคนคลำช้าง ต่างก็อธิบายลักษณะของช้างต่างกัน ตามส่วนต่างๆของช้างที่ตนเองคลำเท่านั้น นักจิตวิทยาเป็นผู้นำในการอธิบายพฤติกรรมการเรียนรู้ตั้งแต่ค.ศ. 1960 โดยมีแนวคิดว่าการเรียนรู้ของผู้ใหญ่แตกต่างกับการเรียนรู้ของเด็ก นักทฤษฎีที่มีชื่อเสียงในการพัฒนาทฤษฎีการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ได้แก่มัลคัม โนลส์ โนลส์และคณะมองว่าการศึกษาผู้ใหญ่เป็นแก่นของหลักการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ซึ่งประกอบด้วย 6 หลักการได้แก่ 1. ความจำเป็นในการรู้ของผู้เรียน 2. อัตมโนทัศน์ของผู้เรียน 3. ประสบการณ์เดิมของผู้เรียน 4. ความพร้อมที่จะเรียนรู้ 5. การกำกับแนวทางในการเรียนรู้ 6. แรงจูงใจในการเรียนรู้ หลักการทั้ง 6 ประการอยู่ตรงศูนย์กลางที่ล้อมรอบด้วยปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ของผู้ใหญ่วงรอบข้างนอกทั้งสองวง คือความแตกต่างของปัจเจกบุคคลและสถานการณ์ รวมถึงจุดมุ่งหมายและเป้าประสงค์เพื่อการเรียนรู้ การนำหลักการศึกษาผู้ใหญ่ไปใช้ได้ประโยชน์อย่างดี เมื่อสามารถปรับให้เหมาะสมกับความจำเพาะของผู้เรียน และสถานการณ์ของการเรียนรู้ 1. ความจำเป็นในการรู้ ระหว่างผู้เรียนเด็กกับผู้เรียนผู้ใหญ่มีความแตกต่างกัน ผู้เรียนเด็กต้องการรู้เพียงเพราะว่าจำเป็นต้องเรียนในสิ่งที่ครูสอน ถ้าหากต้องการที่จะสอบผ่าน ผู้เรียนเด็กไม่ต้องการรู้ว่าสิ่งที่เรียนนั้นนำไปใช้ได้อย่างไรในชีวิต สำหรับผู้เรียนผู้ใหญ่มีความแตกต่าง ผู้ใหญ่ต้องการรู้ว่าทำไมต้องเรียนในสิ่งนั้นก่อนที่จะตัดสินใจเรียน หากผู้ใหญ่ตระหนักรู้ด้วยตนเอง ผู้ใหญ่จะทุ่มพลังค้นหาประโยชน์ที่จะได้รับจากการเรียน และผลที่จะตามมาถ้าหากว่าไม่เรียนสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งที่ผู้อำนวยการเรียนรู้ควรจะต้องทำเป็นสิ่งแรก คือการช่วยให้ผู้เรียนผู้ใหญ่ตระหนักถึงความจำเป็นที่ต้องรู้ เช่น การเลื่อนตำแหน่ง การต้องรับผิดชอบงานในตำแหน่งใหม่เป็นต้น 2. อัตมโนทัศน์คือวิธีที่บุคคลรู้จักและเข้าใจตัวเอง ประกอบด้วยความรู้สึกทั้งภายในและภายนอกเกี่ยวกับตัวตน อัตมโนทัศน์ส่งผลต่อพฤติกรรม ผู้ใหญ่มีมโนทัศน์ที่รับผิดชอบต่อการตัดสินใจต่อชีวิตตนเอง ดังนั้นผู้ใหญ่ต้องการให้ผู้อื่น ปฏิบัติต่อตน ดังผู้ที่มีความสามารถในการชี้นำตนเอง สำหรับเด็ก ครูมักจะมองว่าผู้เรียนเด็กมีบุคลิกภาพที่พึ่งพา การปฏิบัติต่อผู้เรียนจึงเป็นไปในลักษณะที่กำกับผู้เรียน ดังนั้น ในที่สุดอัตมโนทัศน์ของผู้เรียนจึงกลับกลายเป็นบุคลิกภาพที่พึ่งพาผู้อื่น เมื่อเด็กเติบโตขึ้น จะค่อยๆพัฒนาความสามารถในการชี้นำตนเอง ใช้ประสบการณ์ของตนเองในการเรียนรู้ และสามารถจัดแจงการเรียนรู้ให้สอดรับกับปัญหาชีวิตได้ 3. ประสบการณ์ของผู้เรียนเด็ก มีค่าค่อนข้างน้อย ที่จะเป็นแหล่งประโยชน์สำหรับการเรียนรู้ ประสบการณ์ที่ใช้จึงเป็นประสบการณ์ของครู ผู้เขียนตำรา และผู้ผลิตสื่อต่างๆ ดังนั้นเทคนิคการถ่ายทอด เช่นการบรรยาย จึงเป็นเทคนิคหลักของการสอนเด็ก ผู้ใหญ่เข้ามาสู่การศึกษามีทั้งประสบการณ์มากมาย และเป็นประสบการณ์ที่มีคุณภาพ ซึ่งแตกต่างจากเด็ก ผู้ใหญ่สะสมประสบการณ์ไว้มาก ประสบการณ์สร้างความแตกต่างระหว่างบุคคล เป็นแหล่งที่มาของการเรียนรู้ที่มีค่า สร้างความโน้มเอียงที่อาจจะขัดขวาง หรือฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ ความแตกต่างนี้มีค่าต่อการศึกษาของผู้ใหญ่ เทคนิคที่จะใช้ประสบการณ์ของผู้เรียนเพื่อการเรียนรู้ ได้แก่เทคนิคประเภทการอภิปรายกลุ่ม กิจกรรมแก้ไขปัญหา กรณีศึกษา แบบฝึกหัดเสมือนจริง มากกว่าจะเป็นเทคนิคการถ่ายทอด และยังเน้นกิจกรรมที่เพื่อนช่วยเพื่อนได้ 4. ผู้เรียนเด็กมีความพร้อมที่จะเรียน เมื่อครูบอกว่าเขาต้องเรียน ถ้าต้องการสอบผ่าน ความพร้อมของเด็กจึงมักเกิดจากภายนอก ในขณะที่ผู้ใหญ่พร้อมที่จะเรียนสิ่งที่จำเป็นต้องรู้และสามารถทำได้ เพื่อช่วยให้เผชิญกับสถานการณ์ชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในบางครั้งช่วงของเวลาเรียนประสบการณ์ใดๆ ต้องสอดคล้องกับกิจกรรมที่จะเรียน แม้กระนั้นความพร้อมอาจทำให้เกิดก่อนเวลาได้ โดยการเปิดให้ฝึกหัดในสถานการณ์จำลอง และอาจใช้เทคนิคอื่นๆ 5. ผู้เรียนเด็ก ต้องยึดเนื้อหาสาระวิชาเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และเรียนตามเนื้อหาสาระที่กำหนด ดังนั้นประสบการณ์การเรียนรู้จึงจัดตามลำดับเหตุผลของสาระเนื้อหา ตรงกันข้ามกับเด็กผู้ใหญ่เรียนรู้ได้ดี เมื่อสิ่งนั้นเน้นที่ชีวิต งานหรือปัญหาเป็นศูนย์กลาง ผู้ใหญ่ต้องการการเสริมแรง การเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ดีนั้นยังต้องแสดงให้เห็นว่า สิ่งนั้นประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง ประสบการณ์ปัจจุบันมีอิทธิพลต่อความต้องการที่จะเรียนรู้ ผู้ใหญ่ต้องการเรียนรู้โดยเน้นการแก้ไขปัญหามากกว่าการใช้เนื้อหาสาระเป็นตัวกำกับการเรียนรู้ ผู้ใหญ่เรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่อใช้ข้อมูลใหม่ๆที่สอดคล้องกับบริบทของชีวิตจริง การใช้ประสบการณ์เพื่อเรียนรู้จึงเป็นรากฐานที่มั่นคงของการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่ 6. แรงจูงใจ ในเรื่องของแรงจูงใจในการเรียนของผู้เรียนเด็กจะถูกจูงใจโดยสิ่งเร้าภายนอก เช่นเกรด การยอมรับหรือไม่ยอมรับของครู และความกดดันจากพ่อแม่ ในขณะที่ผู้ใหญ่อาจตอบสนองแรงจูงใจภายนอกบางอย่าง แต่ส่วนมากจะเป็นแรงกดดันภายใน แรงจูงใจในการเรียนรู้ของผู้ใหญ่เกิดจากผลรวมของปัจจัย4อย่าง คือความสำเร็จ ผู้ใหญ่ต้องการที่จะเป็นผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่ต้องการที่จะมีทางเลือก ผู้ใหญ่ต้องการที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เขาให้คุณค่า และผู้ใหญ่ต้องการรู้สึกว่าการเรียนเป็นเรื่องที่น่าพอใจ ในการเรียนรู้ของผู้ใหญ่ บทบาทของครูเปลี่ยนจากผู้สอนเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ครูจะต้องเปลี่ยนแปลงอัตมโนทัศน์ของตนเอง จากการเป็นผู้ถ่ายทอดเนื้อหาสาระ ไปสู่ผู้ออกแบบการเรียนรู้ เป็นผู้จัดการกระบวนการเรียนรู้ และพร้อมที่จะเป็นแหล่งประโยชน์หรือผู้อำนวยการการเรียนรู้ ถ้าเราต้องการตรวจสอบการจัดการศึกษาของเรา ว่าได้ดำเนินการตามลักษณะการศึกษาผู้ใหญ่หรือไม่ เราสามารถใช้องค์ประกอบของกระบวนการศึกษา 8 ขั้นตอน โดยเปรียบเทียบกับการศึกษาของเด็กตามขั้นตอนดังนี้ การเตรียมผู้เรียนในเด็กจะทำได้เพียงเล็กน้อย แต่ผู้ใหญ่เตรียมได้โดยให้มีส่วนร่วมจากการให้ศึกษาสารสนเทศ ก่อนเริ่มเรียน การสร้างบรรยากาศสำหรับเด็ก มักจะมีบรรยากาศเชิงอำนาจ และเป็นทางการ ซึ่งแตกต่างจาก การศึกษาของผู้ใหญ่ การสร้างบรรยากาศควรเป็นไปอย่างผ่อนคลาย อบอุ่น มีความเคารพ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีใจที่เปิดกว้าง การวางแผน การวินิจฉัยความต้องการและการกำหนดเป้าหมายสำหรับการสอนเด็กจะกระทำโดยครู ในขณะที่การเรียนรู้ของผู้ใหญ่ ในทุกขั้นตอนดังกล่าว จะทำร่วมกันระหว่างผู้เรียนและผู้อำนวยการเรียน ขั้นตอนของการพัฒนาแผนการเรียนรู้ ในการศึกษาสำหรับการสอนผู้เรียนเด็ก มักเป็นไปตามที่วางแผนไว้สำหรับการศึกษาผู้ใหญ่จะเรียงลำดับตามความพร้อมหรือตามหน่วยของปัญหา กิจกรรมการเรียนรู้จะใช้เทคนิคการถ่ายทอดในวิธีการสอนผู้เรียนเด็ก สำหรับการศึกษาของผู้เรียนผู้ใหญ่ จะใช้เทคนิคการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ หรือการสืบค้น ขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผลลัพธ์ จะกระทำโดยครูในการสอนเด็ก แต่ในการศึกษาผู้ใหญ่ การวัดและประเมินผล จะกระทำร่วมกันระหว่างผู้เรียนกับผู้อำนวยการเรียนรู้ ประเด็นสำคัญที่ควรตระหนักในการจัดการเรียนรู้ผู้ใหญ่ คือความแตกต่างของปัจเจกบุคคล ทั้งทางสติปัญญา ความสามารถ รูปแบบการเรียน ประสบการณ์เดิม รวมถึงบุคลิกภาพ ซึ่งการปรับการจัดการเรียนรู้โดยคำนึงถึงความแตกต่างของปัจเจกบุคคล จะเพิ่มโอกาสการบรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ สวัสดีค่ะ